มึงขอมาดิมึงรออะไรอ่ะ
ใครสอนมึงอะใครบอกมึงอะป่าต้องเปิดหลังเปิดก่อน
กูดูกินง่ายมามึงดูที่โล่มึงเขียวเลยเนี่ยมึงดูดิเขาคาป้อมอ๋อไอ้ไอ้นะไอ้นะไอ้ชาเราเปิดไม่มาเลยต้องแย่งฟาร์มไอ้สัสมึงตายที่ป่า
ยังอ่ะ
เยี่ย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 มึงเป็นอะไรมึงติดอ่างเหรอมึงเป็นใบเยี่ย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 อยู่ดีแต่ตัดชิปป่าทีมตัวเองอะมึงอะดูดิมึงหน้าที่มึงหรือเปล่ามาตัดชิปป่าเนี่ยทำทรงเติม skin มาแล้วอยากเล่นอยากมาเล่นหัดเล่นใน rank เอาไปหัดเล่นธรรมดาก่อนดิเล่นยังไม่เป็นเลยมึงอะมึงได้ดูหรือเปล่าช่องดอยเซอร์ช่องการเดินเกมอะมึงได้ดู YouTube ไหมดูดิมึงตัดคลิปใครสอนมึงเนี่ยใครสอนมึงเล่นเด็กอนุบาลสอนมึงเล่นเหรอ
ขนาดตัวขนาดตัวกูกาก
เอามึงรู้ตัวมึงกากมึงหยิบมาทำไม skill play มึงไม่ได้เลยอะมึงได้ดูช่องกิจไงหรือเปล่า
กูดูทำไมอ่ะ
ดูเพื่อนเล่นเก่งขึ้นไงเป็นเทคนิค
ไม่เกี่ยว
ให้เลือกตัวมึงยังไม่รู้เลยให้ป่าเปิดที่สองอ่ะมึงบ้าหรือเปล่า
เป็นไรมึงเป็นไร
เดี๋ยวมึงเจอกูทำคลิปอธิบายลง YouTube
มึงจะเอายังไงปากดีไอ้เล่นเกมแค่นี้เหรอ
คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบหรือคำไม่สุภาพถ้าน้องๆหนูๆดูอยู่ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ เฮ้ยมึงรอพระสวดหรือไงวะ เป็ด
กดได้นี่เป็นไรอ่ะ
มึงขอมาดิมึงรออะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
จะรอพระสวดเหรอ
ร้อยหมาถามก่อน
กูเป็นป่ากูต้องเปิดหลังดิ
เดี๋ยวมันเกี่ยวอะไรอ่ะ
กูจะรู้ตัวฝั่งมันหรือเปล่าเล่นอะไรตัวกระโปงเนี่ย
เรียกอะไรนี่เลยเนี่ย
มึงเปิดคนห้าได้คุ้มมาก
เรียกก่อนเป็นไร
กูป่ากูต้องเปิดหลัง
ใครสอนมึงอ่ะใครบอกมึงอ่ะป่าต้องเปิดหลังเปิดก่อน
กูดูกินง่ายมา
ก็เลยแต่มึงดิมึงอ้างจากกิจง่ายอ่ะกูไม่ได้อ้างจากไผนี่
มึงดูที่โล่มึงเขียวเลยเนี่ยมึงมึงมาหัดเล่นเหรอ
โอ้ยโลตันใช่ไหมจะเก่ง
มาหัดเล่นในแรงเลยเหรอไอ้เหี้ยมาโชว์ skin
น้ำมันสี่เกมสี่อาทิตย์
เติมมาไอ้เหี้ยมาโชว์ skin เล่นอย่างคุยตัวเนี่ยคลิปยังโหดกว่ามึงเลยกูบอกว่าเลยมึงลากบัฟฟ้าของกูด้วย มึงไม่ลากอะ
เรื่องมากอีฟ้าหมดเรื่องมากแม่
เล่นออฟอะไรวะ
จุ่งแต่มันมันแต่มันมาตัดตีแต่มันจับได้เออ
เอามึงพูดอย่างนี้มึงไปอยู่ทีมตรงข้ามไหม ตัวหัวดอก กูน่าจะแบนแล้วตัวนี้กูไม่ได้แบนหรอวะตายมึงอ่ะมึงดูดินะกูว่าแล้ว เกือบกูไม่ได้ มึงดูดิเขาคาป้อม เขาข้ามคาป้อม เอาดิล่างเนี่ยเอาดิซอยไปแวนซอยไป ดึงมาแล้วกูดึงมาแล้ว โอ้โห มันฟิกไปแล้วเนี่ย เออ มึงดูดิออฟเขามาเติมแล้วเนี่ย มึงไม่บอกเพื่อนเลยวะมึงเล่นเป็นปะเนี่ยโอ้เคลียร์คลิปยังลำบากเลยมึงเนี่ยมึงดูดิมึงทำอะไรได้เลย มึงว่าใครเนี่ยมึงว่าใครอ๋อไอ้นะไอ้นะอ๋ออ๋ออ๋อมึงตัดบูเฉยเลย อ๋อโอ้โห ตัวแล้วยังเล่นอีกอะไรตัวแล้วมึงยังเล่นอีกไอ้ชาเราเปิดไม่มาเลยร้อนแล้วเนี่ย แจกชิบหายเลยมึงเนี่ย เล่นไม่มีประโยชน์อะไรเลย ใครเติมกูมาเนี่ย ไอ้เหี้ยตัวคุยชิบหายเลยมาแบกหรือมาแจกมาแจกกับมึงอะมึงตาย บ้านพ่อมึงสอนตัดบัวไอ้ ไอ้มึงโยนเหรอ เปิดที่ห้าอย่างดีเลือกตัวแบบคุยชิบหาย
ผลเลยล่ะกู
มึงออกไปเลยมึงเล่นอย่างเงี้ย ไอ้เล่นโชว์ skin ไอ้สัส ตัวก็คุยเล่นคุยอีกนุซานิดมึงเป็น offlane เหรอวะ
เดินกับมึงแม่งไอ้ปากดีชิบหายไอ้อยากจะเดิน
กูไม่ได้ให้มาเดินกับกูทำไมให้ไปเดินกับมึงเหรอเล่นอย่างเงี้ย
แต่กูก็ดูกู
บ้านองสอนตัดบูเหรอไอ้สัส
กูไม่เคยดูเหรอ
ต้องแย่งฟาร์มไอ้สัส
เนี่ยเนี่ย
ตัวมึงทำอะไรได้วะกูถามหน่อยเหอะนอกจากโดนกดเลนอ่ะ
แต่ตัวมึงทำอะไรได้ล่ะตัวมึงทำเนี่ย
กูเดินอยู่เนี่ยไม่เห็นว่ากูทำอะไรเนี่ยกูเห็นมึงโดนกดคาป้อมเลย โดนฆ่าอยู่ในป้อม มึงดูที่ offlane เขามาเติมเลนมึงทำอะไร ตัดชิปป่ามึงตัดชิปป่าโอ้ใครสอนมึง
ที่ ล่ะ
ใครสอนมึงเล่นอย่างเงี้ยอีกคนไม่พูดไม่ได้ เป็นไรมึงติดอ่างเหรอมึงเป็นใบ้เยี่ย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 อยู่ดีแต่ตัดชิปป่าทีมตัวเองอะมึงอะ
มึงอะปากดีไอ้เหี้ย
แล้วมึงมึงเล่นดีไหมมึงดูมึงเล่นดิ
อย่างนี้ ตายฮะ เดี๋ยวมาเล่าที่ไหน
ดูมึงเล่นดิโยนชิบหายเดี๋ยวกูเปิดมึงในกลุ่มเลยกูบอกให้ มึงดูดิมึงทำอะไรเนี่ยเดินงงเงี้ยอยู่เคลียร์คลิปยังลำบากเลยมึงเนี่ย
ที่มันปากตรงไหนไอ้ดูว่ามึงดูด้วย บวกเดียว เอ้ย
แล้วมึงทำอะไรได้มึงเคลียร์คลิปเลนได้ปะเนี่ยดูดิมึงหน้าที่มึงหรือเปล่ามาตัดคลิปป่าเนี่ยมันหน้าที่มึงหรือเปล่าฮะ
แม่พวกเห็น เข่ากลางเข่าบน
กลางเข้าวนอะไรเขามาเติมเลนล่างกูไม่เห็นมาเติมเลยเลี้ยวมามาเติมอ่ะเอามึงดูดิมึงทำอะไรได้เนี่ยเอา ไม่ได้กูไม่ฆ่าไม่ได้หรอกเมื่อกี้
ฮะ
ไม่ได้กูมึงฆ่าไม่ได้หรอกมึงตายแล้ว
ตรงไหน เลือดหรือว่ากิมกีจะลาดกูเลยเหรอ
ล้านเลยกูไม่ได้ล้านเลยกูไม่ช่วยมึงตายแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยตายตรงไหนฮะจะตายตรงไหนอ่ะกูถามเลยเหอะ
ไอ้เหี้ยเล่นโชว์ skin
ที่ที่ต่างๆปากอย่าง
ทำทรงเติม skin มาแล้วอยากเล่นอยากมาเล่นหัดเล่นใน rank เอาไปหัดเล่นธรรมดาก่อนเดี๋ยวเล่นยังไม่เป็นเลยมึงอ่ะมึงได้ดูหรือเปล่าช่องดอยเซอร์ช่องการเดินเกมอ่ะมึงได้ดู YouTube ไหม
ตอนมึงได้ดูหรือเปล่าการฟังมึงต้องโตโต้มึงได้ดูหรือเปล่าตัวของตัว
ดูดิมึงตัดคลิปใครสอนมึงเนี่ยใครสอนมึงเล่นเด็กอนุบาลสอนมึงเล่นเหรอ
มึงไม่เติมอ่ะมึงไปทำเหี้ยเคลียร์คลิปทำไมกลางอ่ะ
เติมเหี้ยเลยเติมเหี้ยกูโดนตัดคลิปก่อนเนี่ยคลิปมันเข้าเนี่ยเหี้ย skin สวยเดี๋ยวเล่น
กูตัดคลิปเสือกเสือกตา ตัดเล่นเล่นกลางเล่นลางวานเล่นจะเล่นบนกูแต่แค่เล่นเดียวแต่แค่ป้อมเดียวเล่นบนกู
ก็กูเนี่ยไปกันให้เลนบนอ่ะ
ตรงไหนฮะ
มึงดูดิเนี่ยมึงมาเติมกูไหมเนี่ย มึงดูศัตรูกี่ตัวสามตัวเนี่ยมึงมาเติมไหมเนี่ย
เพื่อนเคลียร์คลิปไปบุก
มึงเคลียร์คลิปเป็นชั่วโมงเลย
เล่นไม่ดูแมปเลย
ไอ้แค่เคลียร์คลิปเนี่ยเคลียร์คลิปเป็นชั่วโมงมีแต่กังๆด่า offlane เหรอสานิตแม่งพิมพ์ด่า offlane อีก
โอ้หาตัวขนาดตัวกูกาก
เอามึงรู้ตัวมึงกากมึงหยิบมาทำไม
เหี้ย
ดูดิมึงทำอะไรเนี่ย มึงทำอะไร เอามึงฆ่าได้หรือเปล่ามึงฆ่าได้หรือเปล่า โอ้ถ้าเลือดมันไม่เหลือแค่นั้นมึงฆ่าไม่ตายหรอกถ้าเลือดมันเต็มมึงตายไปแล้ว
อ้างทุกหายเลยแม่เล่นยังกากจะอ้างทุกอย่างโอ้
กูลืมเปิดพัดลมระบายความร้อนเฉยหรอกโทรศัพท์กูแหลก
โห ไอ้หมาจะบอกใครบอกกูอ่ะ
มึงพูดอะไรอื้ออาอาอื้อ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 มึงเป็นใบ้เหรอมึงเป็นใบ้เหรอ
ตายเยอะกูอีกโอ้โหอ้างทุกอย่างไอ้นี่เล่นอย่างกาก
มึงอะไรอย่างกายเลย
เออ เหลือ เหลือ
โดนโดนเฟิร์สคาร์บอนมึงให้กูพูดว่าไง มึงกากวะล่ะ เนี่ยจะคอยจะคอยแย่งนะเพื่อน
ตายไปสี่
เนี่ยกลัวอะไรมาเกิดโยนขนาดนั้นน่ะไอ้ตัดคลิปป่าทีมตัวเอง
ตายสามสี่ตัวไปแล้ว
มึงก็ตายเท่ากูไปตายสามตัวเลย
ตายสามมึงตายสี่
มันต่างกันตรงไหนแค่ตัวเดียว
ตายเท่ามึงตรงไหน
ไอ้มัวแต่ save เคลียร์คลิปกูก็พูดได้ดิทำไมกูจะพูดไม่ได้ ดูนี่สามหนึ่งเนี่ยยังเจ้ากูไม่ลงเลย ถ้าไม่มีล้างสู้กูไม่ได้เมื่อกี้ เอาออกตาดิวะ
ไหนมาล็อตมีด่างตรงไหนดูด้วยดิ
มันสับของมันสับของโคตรเร็วเลย มึงดูดิมึงเขียนคลิปยังเป็นชั่วโมงเลยเนี่ย
เออปะเนี่ย
skill play มึงไม่ได้เลยอ่ะมึงได้ดูช่องกิจไงหรือเปล่า
กูดูทำไมอ่ะ
ดูเพื่อนเล่นเก่งขึ้นไงเป็นเทคนิค
ไม่เกี่ยว
ให้เลือกตัวมึงยังไม่รู้เลยให้ป่าเปิดที่สองอ่ะมึงบ้าหรือเปล่า
อะไรอ่ะมันไม่ได้ดู โอ้
เปิดคนห้าเลือกตัวแบบโคตรเทพเลย
หนาเลือกนี่มาโอ้
มึงมาดิเนี่ยทีมเราเยอะกว่าเนี่ยเมื่อบวกดิเนี่ยโซน dark กันเนี่ย
โหก็เกี่ยงไง
เอาไม่บวกมึงจะได้ dark เลย มาดิเพื่อนเรา dark กันเนี่ยมึงมาดิ โซนมาอะไรเนี่ยมันจะมาเนี่ย เร็วมันมาเลย
เดี๋ยวดันแต่มึงบ่ดัน
เร็วๆมึงมาดิมันจะช็อกเข้าเนี่ย
เอ้ย
โอ้โหไม่ได้อะไรเลย มึงทำอะไรเนี่ย โอ้มึงแค่นั้นมึงจะตายแล้วดีนะมันยังได้ dark อยู่เนี่ย
อะไรตรงนี้ อะไรตรงนี้
ชนะชนะเพราะได้ dark เนี่ยกูว่าเนี่ยเอามึงยังไงอ่ะอ่ะมึงทำยังไงถ้าเป็นกูกูสวนเมื่อกี้
สวนทำไมอ่ะ
skill play มึงไม่ได้เลย
เก่งเกิน ตายก่อนกูจะเสือกเก่งเด่นยังกาแต่ปากยัง
กูตายเพราะกลัว dark หรือเปล่ากลัว dark ให้เนี่ยมึงเห็นหรือเปล่าเนี่ยมึงเห็นนี่เนี่ยแวนการ์ดเดินอยู่เดินอยู่เนี่ย
เออ ยอด
ไม่มีกูจะมีแวนการ์ดตอนนี้หรือเปล่าเนี่ยจะคอยลาดตะบูลอยโอ้โหเหี้ยตัด buff หมด
เราพี่ติดเหี้ยฮะ เป็นอะไรที่หรอ
มึงพูดอะไรอื้ออาอื้ออาอื้ออาเนี่ยพูดยังไม่ชัดเลยมึงอะลิ้นไก่มึงสั้นเหรอ
ไอ้หูหูฟังก็สำหรับคนหูหนวกกูกิน
หูฟังพี่อะไรกูฟังมาเป็นร้อยแล้วหูฟังเนี่ยกูฟังคนมาเป็นร้อยแล้วมีฟังมึงเนี่ยอื้ออาอาอยู่เนี่ยมึงปิดมันดิ แค่นั้น กลางก็ได้แล้วเนี่ย มาเลยเนี่ย กูรอก่อเกิดด้วย บารมีตัวใหม่ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย เอากูไม่ได้ซื้อก่อเกิดวะ ก่อเกิดกูมีกูไหม เอ้ยโยนแล้วยังชนะอีกไอ้เหี้ยแม่งตัดบาปกูพ่อมึงตายเดี๋ยวกูเชิญมาบ่นเลยนี่เอามึงมาดิเอ้ยมาให้กูบ่นสักหน่อยเดมึงไม่ให้กูบ่นสักหน่อยเดวะเฮ้ยมึงกลัวกูเหรอวะอี มึงกลัวกูเหรอวะไอ้นี่ มึงอะไรเหรอ
เป็นไรมึงเป็นไร
มึงคะแนนอันดับที่ห้าเลยคะแนนมึงน้อยกว่ากูเลย
เรื่องกูดิยุ่งอะไรด้วย
มึงโยนเนี่ยมึงโยนเนี่ย
โยนอะไรอ่ะได้โยนจะชนะเหรอ
เดี๋ยวมึงเจอกูทำคลิปอธิบายลง YouTube
โอ้ยมึงทำเถอะทำมาเถอะ
เออดูกูทำมึงรอดูเลย
เออช่องไหนเดี๋ยวกูจะไปดู
เออช่องเบียร์เลียล้ม
โอ้ยทำเถอะไปทำเถอะยาอ่อนเมื่อนเด็กกระโปรง
ชื่ออะไรเดี๋ยวมึงชื่ออะไร
ถามทำไมอ่ะ
กูต้องการข้อมูลไปทำคลิปอธิบาย
ก็ทำไปดิ
ชื่อบ้านเลขที่อายุส่วนสูงน้ำหนัก
กวนตีนขมับแม่ง
ยาอ่อนวะนี่เนี่ยชื่อกูก็ตามเนี่ยตามชื่อเกมเนี่ย
มาแบกหรือมาแจกโอ้มึงเอาพูดยังไงมาแบกมาแจกให้ชัดมึงอะ
แจกตรงไหนอะตายสามตัวนี่แจกเหรอหมาตัวไหนมันตายเป็นเจ็ดตัวห้าหกเจ็ดตัว
โอ้ save เคลียร์คลิปกูก็พูดได้มึง save เคลียร์คลิปกูก็พูดได้ เคลียร์คลิปเป็นชั่วโมง
คลิปเข้าป้อมคลิปเข้าป้อมให้กูปล่อยพอกูปล่อยกูก็โดนด่าพอกูเคลียร์คลิปกูก็โดนด่ามึงจะเอายังไง
เอามึงตัด buff กูทำไมเอากูถามแค่นี้มึงตัด buff กูทำไม
ก็เรื่องกูดิปากดีไอ้สัส
พูดอย่างนี้ได้ไง
กูจะเล่นยังไงมันก็เรื่องของกูดิหนักหัวมึงเหรอ
เออขอโทษขอโทษเพื่อนขอโทษขอโทษ
โอ้ไอ้สัสเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
ขอโทษครับขอโทษขอโทษ
โอ้มันอะไรเหี้ยแม่มึงเป็นไรฮะเล่นเกมแค่นี้เหรอ
ขอโทษครับผมผมเป็นเด็กกระโปรงอยู่ครับขอโทษครับพี่
ที่เล่นอะไรก็เรื่องของกูดิไอ้
เล่นเล่นกันไหมอ่ะเล่นเล่นกันไหมครับสักเกมครับกระชับมิตรนัดกระชับมิตร
สายถามแจกตรงไหน
ไม่แจกไม่แจกเพื่อนไม่แจก
เพราะกูเล่นเซฟนะครับกูเล่นแมงอีเซฟบกล้าเล่นเพราะกูเดินเล่นทำอีดาเป็นอย่างฮะ
ขอโทษครับขอโทษขอโทษปากผมไวไปหน่อยขอโทษได้ไหม
ไอ้ฮี
ขอโทษได้ไหมล่ะ <laughs> ไม่โกรธกูจริงเหี้ย โกรธกูจริง ไปแล้ว โกรธกูจริง โอ้ยตายแล้วกู